มันมีโยมผู้หนึ่ง เพิ่นเข้ามาโพสต์ถามอาตมาได้ประมาณ สองสาม มื้อแล้วล่ะ แต่ว่าอาตมาบ่ได้ตอบเราลืมตอบ เพิ่นถามประมาณว่า แม่ออกนี่มีอาชีพค้าขายเนื้อไก่ แต่ว่าแม่ออกบ่ได้เป็นผู้ฆ่าเด้ ผู้ผัวคือผู้ฆ่า ผู้ฆ่าไก่นั่นล่ะบอกง่ายๆซะ แต่ว่าแม่ออกก็บ่มีความ อยากเฮ็ดอาชีพนี้ดอก แต่ว่าผู้ผัวนี่ ขัดบ่ได้ ก็เลยต้องเฮ็ดนำกัน แม่ออกมีหน้าที่ขายอย่างเดียวพะนะว่า เพิ่นก็เลยถามอาตมาว่า แม่ออกสิบาปบ่ คันแม่ออกขายไก่แต่ว่าแม่ออกบ่อยากเฮ็ดเด้ แม่ออกย้านบาปปะนะ อาตมาก็สิตั้งชาดกเรื่องหนึ่งให้ญาติโยมฟัง ในสมัยนั้นน่ะพระโพธิสัตว์นี่เกิดมาเป็นลูกพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง พอจะเรียนจบ ศิลปะวิทยาต่างๆแล้วก็ ก็เลยออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญตบะอยู่ตามป่า มีเทื่อหนึ่งฤาษีตัวนั้นก็เลยออกธุดงค์ไปตามชายแดน ชาวบ้านจำนวนมากมายก็เลยสร้างอาสมถวายฤาษี ด้วยความศรัทธา ในสมัยนั้นมีนายพรานผู้หนึ่ง เพิ่นมีอาชีพการต่อนกแม่ญาติโยม เอานกกระทาไปต่อ เพื่ออยากได้นกกระทา มากินมาขาย สร้างเม็ดเงินจำนวนมากมายให้แก่นายพรานผู้นั้น เฮ็ดให้ชีวิตนายพรานผู้นั้นบ่ขาดสน แต่ นกกระทาที่อยู่ในกรงนี่ เกิดความเสียใจ ที่เฮ็ดให้ญาติพี่น้องหมู่ฝูงเพื่อนมิตรสหายเจ้าของต้องมาล้มเจ็บล้มตาย แต่ มันเฮ็ดให้นกกระทาที่อยู่ในกรงนี่เสียใจ ที่เจ้าของเป็นต้นเหตุให้ญาติพี่น้องหมู่ฝูงเพื่อนมิตรสหายเจ้าของต้องมาล้มตายจำนวนหลายตัว มื้อหลังมานกกระทาที่อยู่ในกรงนี่บ่ฮ้องเลย เฮ็ดให้นายพรานนี่สูนอย่างแฮงโกรธพร้อม ก็เลยเอาไม้นี่ไปดีดหัวนกกระทา สร้างความเจ็บปวดให้นกกระทา นกกระทาก็เลยจำเป็นต้องฮ้องต่อไป นกกระทาตัวอื่นก็มาติดบ่วงติดบางอยู่บ่เซา หลังจากหานกกระทาแล้วนายพรานก็เลยหิวน้ำ เออ สิไปขอน้ำกับท่านฤาษีกินว่าซั่นเด้ฤาษีที่อาตมาว่าตั้งแต่เข้าเรื่องนั่นน่ะ พอจะกินน้ำแล้วก็ ก็เลยเงียบนอน อยู่ข้างอาสมท่านฤาษีนั่นล่ะ แล้วก็วางกรงนกกระทา ไว้บ่ห่างตัว นกกระทาก็มีคำถามอยู่ในหัวใจอยู่เนาะว่าสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเนี่ยมันเป็นบาปบ่ นกกระทาก็เลยถามท่านฤาษี ฤาษีตัวนั้นก็ฮู้จักความในใจของนกกระทาเนาะ ก็เลยเว้าออกมาก่อนเลย การที่เจ้านี่บ่มีจิตมุ่งร้าย บ่มีจิตที่สิฆ่าเขา บ่มีจิตที่สิพยาบาทเขา เจ้าบ่ต้องย้านบาปดอก เพราะว่าบาปกรรมนี่มันบ่มาแปดเปื้อนเจ้าได้ง่ายดอกพะนะว่า นกกระทาก็สาธุ เออเครียดมาหลายมื้อ ได้มาฟังท่านฤาษีเทศน์ เกิดความสำบายใจ พอจะสาธุจบนายพรานก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็หอบหิ้วเอากรงนกกระทาเมือบ้านไป เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่า การที่เฮาไปยุ่งเกี่ยวกับอาชีพที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ คันจิตใจเฮาบ่คิดพยาบาท บ่คิดอยากฆ่าเขา บาปกรรมมันก็บ่มาแปดเปื้อนเจ้าดอกญาติโยม ฝากไว้ให้คิดขอเจริญพร